เนี่ยผมเรามีภารกิจที่เราจะไปขโมยรถ ลัมโบกินี่ เราพร้อมที่จะติดดาวแล้วทุกคนนะ5 ดาวเลยเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้ครับผม เรามาอยู่กันในเกม Gangstarvegas นะครับในมือถือนะครับผม วันนี้ครับผมเรามีภารกิจที่เราจะไปขโมยรถเนี่ยขโมยรถไอตัวที่มันเป็นสัญลักษณ์เนี่ย นี่ทุกคน คือถ้าเราขโมยปุ๊บมันจะติดดาวใช่ไหมทุกคน แล้วก็ต้องหนีตำรวจนะครับแต่ก็ถ้าเราหนีพ้นเนี่ยเราจะเอารถคันนี้มาขายทุกคนมันราคาแพงมาก ไปดูกันทุกคนว่า เราจะทำภารกิจ สำเร็จหรือเปล่านะครับไปเอาใจช่วยผมด้วย นะฮะ แล้วเราต้อง ขี่รถ ตามหาทุกคน กระบะไม่นานมา เอารถเก๋งอันนี้เลยป่ะ เนี่ยมันเอายากจังเลยเนี่ย <coughs> ลงมาลงมามึงลงมา โอเคไม่ติดดาวก็ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยจะเจอก็เจอเร็วจริงเลย มาดูครับว่ามันจะเป็นรถประเภทไหนทุกคนนะ มา โอ้โหคุณลงโอ้โห ลัมโบกินี่แล้วป้อง โอ้โหรถยังแจ่มทุกคนดูดิ ว้าว แบบนี้ก็ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปสำรวจทางที่เราจะหนีกันก่อน มันมีทางไหนที่สามารถทำให้รถเรา เราขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่ เราจะออกชนตรงนี้ออกเลยก็ได้ไม่เป็นไร มา เราพร้อมที่จะติดดาวแล้วทุกคนนะ มาทุกคน โอ้โห คันนี้คือแบบ5 ดาวเลยเหรอ ไปทุกคนไปแล้ว อันนี้มันก็จะขับง่ายๆนะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันจะยากแต่ว่ามันมายิงแบบนี้รถก็พังดีโว้ย ไป
I believe I can.
ทุกคนผมขอเวลานอก เดี๋ยวเราจะซื้อ โอเคเดี๋ยวเราซื้อตัวนี้ไว้ กันรถเรา เสียหายทุกคนนะ นี่ไปครับ อย่างน้อยมันก็ไม่เสียหายก่อนที่เราจะเอาไปขายละ อันนี้คือตำรวจปิดเมืองล่าเราอย่างเดียวเลย มึงจะยิงดิโอ เราก็จะวิ่งไปตามทางนี้เลยทุกคนไปครับ นี่ดู skill การขับรถผมก่อนทุกคนไม่ชนอะไรเลย อย่าตกน้ำอย่าตกน้ำ นี่เราก็จะแบบ ไปอย่างเดียวเลยทุกคนตอนนี้ แต่ตำรวจมันขี้เกียจตามเรามันก็ เอ้ยอย่า ทุกคน ถอย มาตรงนี้ทุกคน 5 2 1 โอ้โห สำเร็จทุกคนสำเร็จแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปขายรถกันทุกคน โอเคฮะเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปขายกันทุกคน โอ้โห สุดยอด แล้วเราต้องเอาไป mark แผนที่ก่อน นี่ตรงนี้เลยนี่ เส้นทางโอ้ได้ 40,000 ครับทุกคนฮะ โอเคฮะ 40,000 แล้วเราก็ จะดูโฆษณาเพื่อจะให้มันได้คูณ2ทุกคนนะ โอ้โหแบบคุ้มอ่ะ แค่นี้มันก็คุ้มแล้ว <coughs> ไปฮะ คือในเมืองเนี่ยมันจะมีลัมโบกินี่เยอะมากเนี่ย คันพอเพิ่มคนได้ก็มาเจอแล้ว ชนแม่งเลยทุกคน ไปฮะ แรงแรงมากเอ้ยแท็กซี่มึงอยากมีเรื่องเหรอวะ ไปฮะ แรงมากอะ ขับเหมือนคนขับรถไม่เป็น ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหถ้าดูวิดีโอได้200,000ทุกคน นี่นะครับ ดูวิดีโอครับ โอ้โหมาแล้วครับ ตังค์ตอนนี้มีอยู่300,000ทุกคน แบบ very good โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ทำการล่าโจทย์ของเรานะครับ มันจะเป็นรูปกระเป๋าสีทองทองอ่ะ เราจะไปยิงมันให้ได้ ขี่เขาคนนี้ไปดีกว่า เราเจอที่ไหนเรายิงมันตรงนั้นเลยทุกคน ขอบคุณที่เอารถมาให้ มันจะเจอในเมืองนี้เยอะมากทุกคน มาแต่เราจะ ตามหามัน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นกันทุกคน อู้ลัมโบกินี่ว่ะ ไม่เจอว่ะทุกคนยังไม่เจอว่ะ นี่เจอแล้ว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  เฮ้ยยิงกันนี้ยิงกันนี้ ยิงมาแล้วตอนนี้มา สนุกแล้วสนุกแล้ว สนุกแล้วมา เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย เฮ้ยเป็นปืนดิเป็นปืนดิ บวกเลยครับยืนบวกเลยตอนนี้ เราก็ติดดาวด้วยทุกคน มาดีมาดี ตำรวจมันมาเสือกอะไรด้วยนี่ โอ้ยกูโดนชนเลยชิบหาย เรียบร้อย โอเคครับทุกคนครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ โอเคฮะ EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจที่มันโหด กระหึ่มโลกแน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ